กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมคลิปวันนี้อยู่เกม Call of Duty Mobile และสำหรับหัวข้อของวันนี้ โดยหลักๆในวันนี้พี่ลิงก็จะมาอัปเดตข้อมูลเนื้อหาเพิ่มเติมผมที่เกี่ยวข้องกับ Easter Egg ตัวใหม่ในโหมด Battle Royale อันนี้เนี่ยก็จะเป็นคลิปต่อเนื่องจากในคลิปที่แล้วผมที่เป็นคลิปจดหมายลับจากอัศวินดำส่งมา เอาละเราก็มาดูกันว่า Easter Egg ใหม่ในโหมด BR ตอนนี้มันคืออะไรผมและมันจะช่วยอะไรในเรื่องของ gameplay กันบ้าง ก็มาดูกันเลยโดยในตอนนี้ผมในโหมด Battle Royale เนี่ยมันจะมี mini patch ให้เพื่อนๆอัปเดตก็อย่าลืมอัปเดตให้เรียบร้อยผมสำหรับคนที่อัปเดตแล้ว ตัวไหนที่ทำได้กิจกรรมก็จะขึ้นหน้าต่างตัวนี้มาให้นะ
Teeth and marked on your map.
โดยเมื่อเข้ามาแล้วผมตัวเกมก็จะมีคำใบ้เล็กน้อยเขาบอกว่าให้ตรวจสอบในเวรที่
After extraction, use the T3 transformer, converting its properties into a usable form for Templar.
เป็นแผนที่ดีๆผมสังเกตตรงตู้คอนเทนเนอร์ตรง T3 โดยสำหรับวิธีการดูว่าตัวกิจกรรมอีเวนต์นี้ผมมันอยู่ตรงไหนในโหมดของ Battle Royale ก็จะมี 2 โหมดเหมือนเดิมผม Isolate กับโหมด Blackout ก็เมื่อเข้าเกมมาในโหมดของ BR อันดับแรกเลยเปิดแผนที่ครับผม สังเกตว่าตอนนี้เนี่ยแผนที่ถ้าเมืองไหนที่มีวงสีฟ้าฟ้าซึ่งมันก็จะมี 3 เมืองค่อนข้างที่จะล็อกครับผม ก็ให้เราทำการโดดไปบริเวณที่เป็นเมืองนั้นเลย ซึ่งอันนี้พี่ลิงก็จะมี 3 เมืองอยู่ข้างล่างขวาสุดเลยนะ ก็ให้ทำเตรียมโดดไปเลย ซึ่งอันนี้ต้องบอกว่าคนโดดค่อนข้างที่จะเยอะนิดนึงนะ เพราะว่าจะไปแย่งของกันนั่นเองเนาะ เอาล่ะแล้วเมื่อเพื่อนๆเดินมาสังเกตว่าลักษณะของตัวรูปวงฟ้านี้มันก็คือตัวอุปกรณ์ใหม่ผมที่เป็นตัว T3 ที่เขาบอกเอาไว้ในส่วนของตัวภารกิจ event Easter Egg หลักๆเมื่อโดดลงมาแล้ว อันดับแรกเลยผมคือตามหาอุปกรณ์นะผม ซึ่งเจ้าอุปกรณ์ชิ้นนี้เนี่ยมันก็จะล็อกสถานที่ที่อยู่ในบริเวณที่เป็นวงสีฟ้านี่แหละ ก็ค่อยๆหาก็ได้ผมหาไม่ยากก็เดินไปเรื่อยผมชิวๆสบายๆในระหว่างทางเหมือนเดิมว่าคนโดดค่อนข้างเยอะเพราะฉะนั้นผมเราอาจจะเจอเพื่อนนิดหนึ่งครับผมก็มานั่งเก็บก่อนแน่อย่าให้เขามาขัดขวางการทำภารกิจของเรานะ โดยวิธีการมองหาง่ายๆเลยผมเจ้าอุปกรณ์ชิ้นใหม่นี้ผมที่เป็นตัว quest เนี่ยมันจะมีเสาแสงสีฟ้าๆอยู่ ก็ให้ทำการเดินหาเลยผม ลักษณะของตัวหน้าตาอุปกรณ์ก็จะเป็นตัวแท่งพลังงานอย่างนี้เลยผมเป็นตัว T3 สีฟ้า วิธีการเล่นนะผม
T3 container detected nearby.
อีเวนต์ตัวนี้เมื่อเดินเข้ามาปุ๊บ
Pay attention to when you press the button.
ตัวเกมก็จะมีใน ส่วนของตัวบทพูดมานิดนึง
Timing is key to getting the most refined T3.
บอกว่าให้เราทำการเปิดแล้วก็กดจังหวะในช่วงเวลาที่สำคัญ เพราะว่าอันนี้จะเป็นเหมือนกับมินิเกมครับผม โดยตัวเกมเนี่ยมันจะมีในส่วนของตัวระดับความแรงกับระดับเสียงที่เราจำเป็นจะต้องกด ซึ่งถ้าเกิดว่าใครที่กดถูกจังหวะ คุณภาพของของรางวัลที่ ได้ก็จะแตกต่างกันออกไปนะ
The safe zone is collapsing.
โดยสำหรับในระดับแรกครับผมระดับที่
T3 container detected nearby.
ห่วยที่สุด
Pay attention to when you press the button.
อันนี้ วงก็จะเป็นสี เขียว
Timing is key to getting the most refined T3.
ถ้าเกิดว่ากดถูกจังหวะของรางวัลที่เราจะได้รับครับผม ก็จะเป็นในส่วนของของพื้นฐานที่มันเป็นตัวสีเขียวแหละมี2ชิ้น <laughs> โคตรน้อยเลยก็คือพวกกระสุนกับพวกระเบิดเป็นหลักนะ แล้วก็ถัดมากับของรางวัลความหายากในระดับที่2อันนี้ก็จะเป็นสีฟ้า โดยสำหรับสีฟ้าผมของรางวัลที่ได้รับเนี่ยก็จะเป็นพวกอุปกรณ์ที่เป็นแรระดับสีฟ้าผมบวกกับเสียงระดับสูงก็จะเป็นพวกปืนเริ่มมาแล้ว1กระบอก เกราะครับผมเป็นเกราะเขียวเริ่มต้นอันนี้ก็จะเริ่ม drop ให้มาแล้วด้วยเหมือนกัน และก็ระดับถัดมาระดับที่3สีม่วง สังเกตว่าเริ่มกดยากขึ้นนิดนึงแล้วผมก็กดให้ถูกจังหวะของรางวัลที่เราจะได้รับก็จะเป็นในส่วนของตัวไอเทมที่เป็นพวกเกรดสีม่วงผมอย่างเช่นพวกเกราะเมื่อกี้เก็บแล้วผมดูไม่ทันกระเป๋าม่วง เกราะม่วงหลักๆก็จะมีตามนี้นะมีโอกาสที่จะได้ในส่วนของตัว perk ม่วงด้วยเหมือนกันนะ แล้วก็ตามด้วยในส่วนของระดับสุดท้ายผมระดับสีทองที่อยู่ตรงกลางกับความหายากสูงสุดและกดยากที่สุดโอ้โหโดนขัดจังหวะตอนกด ก็ระวังด้วยผมตอนเปิดเนี่ยเราจะเป็นเป้านิ่งประมาณ 6-8 วินาทีผมจังหวะนี้ถ้าโดนยิงก็คือโดน cancel เสียไปเลยฟรีๆนะ โดยสำหรับระดับสุดท้ายนี้ผมระดับสีทองเนี่ยก็โอ้โหเล็กมากนี่กดได้แล้วผม แล้วก็กดเสียงให้ตรง กลางอีกก็ perfect
The safe zone is collapsing.
โดยสำหรับของรางวัลของเราที่จะได้รับผมก็แน่นอนอยู่แล้วผมจะเป็นพวกของม่วง พวกเกราะการตีปืน2กระบอกกระบอกปกติ1กระบอกและอีก1กระบอกครับผมการันตีในส่วนของตัวปืน mythic แบบสุ่ม อันนี้ก็อยู่ที่ดวงเลยว่าจะได้ปืนกระบอกไหนแต่ส่วนมากจะได้ตัว BY15 เป็นหลักนะก็เรียกว่าใครอยากได้ฟาร์มปืน mythic ฟาร์มเกราะครับผมม่วงแบบรัวๆฟาร์มกระเป๋าม่วงสบายๆโดยไม่ต้องแย่งใครก็สามารถมากดในส่วนของอีเวนต์ตัวใหม่ตัวนี้กันได้ก็แน่นอนว่าในบริเวณที่เป็นเมืองหนึ่งเมืองก็จะมีในส่วนของของพวกนี้แหละอยู่ประมาณสัก7เสาอ่ะ 4-7 เสาโดยประมาณการผมจากที่พี่ลิงลองเปิดมาหลายๆรอบดูนะก็วัดดวงด้วยผมเพราะว่าบางทีเนี่ยของรางวัลเนี่ยมันก็สุ่มด้วยเหมือนกันว่ามันจะออกให้เป็นอะไรนะ
Has been delivered.
โดยวิธีการได้รับในส่วนของตัวปืน mythic กับผมระดับสูงสุดเนี่ยมันก็มีหลายวิธีด้วยผมยกตัวอย่างเช่นสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ลงในเมืองนี้ผม Military เมืองนี้ตรงกลางครับผมที่เป็นแท่นพลังงานเนี่ยเราสามารถกดเพื่อรับปืน mythic ได้ด้วยเหมือนกัน ย้ำก่อนว่าสามารถกดได้ด้วยเหมือนกันผมสำหรับคนที่แบบอยากจะฟาร์มของเร่งด่วนแต่อย่างที่บอกไปผมของมันก็จะเป็นแบบสุ่มๆนี่นะถ้าเกิดว่าดวงดีมันก็ได้ผมถ้าดวงไม่ดีมันก็ไม่ได้นั่นเองนะ โดยสำหรับข้อระวังเล็กน้อย ในขณะที่เล่นนะผม ถ้าเกิดว่าตัวเสานี้มันอยู่ในบริเวณที่เป็นหมอกเราจะไม่สามารถที่จะเปิดใช้งานได้ครับผม ก็เรียกได้ว่าถ้าเมืองใหม่มันอยู่ในหมอกแล้วก็ข้ามไปเลยผมไม่ต้องไปเปิดแล้วนะ และก็เสริมทริคเล็กน้อยสำหรับคนที่อยากจะเปิดเสาให้ได้แบบเร็วๆประหยัดเวลาผม
T3 container detected nearby.
เวลากดก็คือให้เราทำการกด อันบนปุ๊บแล้ว
Pay attention to when you press the button.
ก็ปิดไปเลยครับผม
Timing is key to getting a most refined T3.
สาเหตุก็ คือมันจะประหยัดเวลาในการเปิดเสามากกว่า เพราะว่าเวลาเราทำการกดว่าเราได้ของระดับไหนปุ๊บเนี่ย แล้วพอเรากดออกปุ๊บเนี่ย มันก็จะเหมือนกับโดน cancel เวลายิงครับผม ของมันก็จะ drop ให้เลยอัตโนมัติทำให้เราไม่ต้องเสียเวลารอในการกดนานจนเกินไป ผมจะได้ไม่กลายเป็นเป้านิ่งด้วย ก็ใช้ trick นี้ได้ผมในการเล่นในการฟาร์มของแบบรวดเร็วนะ และก็เข้าประมาณนี้ผมสำหรับการ spoil อัปเดตในส่วนของตัว Event Easter Egg ตัวใหม่ในโหมดของ Battle Royale ผมสารลับจากอัศวินนะผม นี่ต้องบอกว่าอันนี้เป็นเพียงแค่ ส่วนเล็กๆน้อยๆที่เป็นน้ำจิ้มที่เขาปล่อยมาเพื่อยั่วน้ำลายผมใน patch หน้าซีซั่นที่ 6 เพราะว่าข้อมูลนะผมมีการหลุดมานิดนึงว่าใน patch หน้า BR ผมจะเพิ่มในส่วนของโหมดลูกเล่นเยอะมาก แต่อาจจะไม่ได้เพิ่มซีซั่น6นะอาจจะเพิ่มซีซั่น7ซีซั่น8นะผมก็รอได้เลยครับผมสำหรับผู้เล่นสาย Battle Royale โหมด BR เตรียมมันแน่นอนนะผมและเหมือนเดิมสำหรับใครชอบคลิปดีแบบนี้ มีสาระความรู้แบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ติดตามกันได้นะครับผมทางในช่อง YouTube แล้วก็แฟนเพจ Facebook นะ และสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาชมผมก็ไปแล้ว ปิ๊บปิ๊บ